คุณรู้หรือไม่ รถเมล์ในสหรัฐอเมริกาเคยถูกคว่ำบาตรนานกว่า 1 ปีเต็ม และทั้งหมดเริ่มมาจากผู้หญิงผิวสีคนหนึ่ง สวัสดีผู้อ่านที่รัก ในเมืองมอนโกเมอรี รัฐแอลาบามา ปี 1955 กฎคือคนดำต้องขึ้นรถเมล์จากประตูหลัง และต้องยืนหากคนขาวไม่มีที่นั่ง แต่ในวันหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งเลือกที่จะไม่ทำตามกฎ และนั่นทำให้โลกทั้งใบต้องเปลี่ยนไป ชื่อของเธอคือ Rosa Park อเมริกายุคนั้นถูกแบ่งแยกอย่างเป็นทางการด้วยสีผิว ภายใต้ระบบกฎหมายที่เรียกว่า Jim Crow Laws กฎหมายเหล่านี้ไม่ได้พูดตรงๆว่าคนดำไม่มีสิทธิ์ แต่มันวางเงื่อนไขให้สิทธิของพวกเขาน้อยกว่าผู้อื่นเสมอ ห้องน้ำ ร้านอาหาร โรงเรียน ทุกอย่างถูกแบ่งแยกอย่างชัดเจน แม้กระทั่งรถเมล์ที่นั่งแถวหน้าคือเขตของคนผิวขาว และถึงแม้จะมีที่นั่งของคนผิวดำอยู่ด้านหลัง หากคนผิวขาวขึ้นมาแล้วไม่มีที่นั่ง คนดำจะต้องลุกขึ้นให้ทันที ไม่ใช่เพราะความเคารพ แต่เพราะกฎหมายสั่งไว้แบบนั้น เรื่องมีอยู่ว่า เย็นวันหนึ่ง Rosa Park ขึ้นรถเมล์กลับบ้านตามปกติ แบบที่เธอทำทุกวัน รถเมล์คันนั้นเต็มไปด้วยผู้โดยสาร และเมื่อชายผิวขาวคนหนึ่งขึ้นมาโดยที่ไม่มีที่นั่ง คนขับจึงหันมาสั่งให้ผู้โดยสารผิวดำรวมถึง Rosa Park ให้ลุกขึ้นจากที่นั่งของตัวเอง ตามกฎหมายตอนนั้นนี่คือเรื่องปกติ แต่สำหรับ Rosa Park มันไม่ปกติอีกต่อไป เพราะเมื่อ 12 ปีก่อน เธอเคยขึ้นรถเมล์คันหนึ่ง คนขับสั่งให้เธอลุกขึ้น แล้วลงรถจากประตูหน้า แล้วให้เธอขึ้นที่ประตูหลัง แต่ยังไม่ทันที่เธอจะก้าวขึ้น รถคันนั้นก็ออกตัวไป ทิ้งเธอไว้กลางถนน และในวันนี้เธอไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีก เธอจึงตอบกลับไปเพียงว่า
No.
ไม่ใช่การตะโกน ไม่ใช่คำปราศรัย แต่เป็นการปฏิเสธที่หนักแน่นพอจะสั่นสะเทือนกฎหมายทั้งระบบ ผลคือเธอถูกจับ ถูกตั้งข้อหาและต้องขึ้นศาลเสียค่าปรับ วันถัดมา เมืองทั้งเมืองลุกเป็นไฟ ประชาชนผิวดำร่วมกันคว่ำบาตรรถเมล์กว่า 1 ปี ถือกำเนิด Montgomery Bus Boycott นำโดยกลุ่มนักสิทธิมนุษยชน รวมถึงชายหนุ่มชื่อมาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ สิ่งที่โรซาทำคือการทวงคืนสิทธิข้อแรกของปฏิญญาสิทธิมนุษยชน สิทธิที่บอกว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาเสรีและเท่าเทียมในศักดิ์ศรีและสิทธิ เธอไม่เคยตะโกน แต่ทุกก้าวที่ผู้คนเดินเท้าแทนการขึ้นรถเมล์คือเสียงสะท้อนของการนั่งเพียงครั้งเดียวของเธอ และในไม่กี่ปีถัดมาศาลสูงสุดสหรัฐประกาศว่าการแยกที่นั่งโดยสีผิวขัดต่อรัฐธรรมนูญ ในโลกที่เต็มไปด้วยกฎที่ไม่เป็นธรรม การยืนหยัดอาจไม่ได้หมายถึงการยืน แต่อาจจะเริ่มจากการนั่งในเวลาที่เหมาะสมบนเก้าอี้ธรรมดาธรรมดาที่เธอไม่ยอมลุกเพียงเพราะถูกสั่งให้ทำ ถึงทุกคนที่กำลังฟังอยู่ อาจมีใครสักคนพยายามผลักคุณออกจากที่ที่คุณมีสิทธิ์อยู่ แต่จงจำไว้ว่า Rosapark ไม่ลุก คุณก็ต้องไม่ลุกจากสิ่งที่ถูกต้องเพื่อเอาใจสิ่งที่ไม่ถูกต้อง